สวัสดีครับผมมันพินกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ ตรงนี้ก็ถนนสามเสนนะครับหน้า มหาวิทยาลัยเทคโนโลยี ราชมงคลพระนครนะครับ ใช่ไหมน่าจะชื่อนี้นะครับตรงนี้ วัดเทวราชแล้วก็ตลาดสดตรงนี้นะครับ ที่สะพานเทเวศนฤมิตนะครับ2518เวอร์ชัน2518แล้วก็ อยู่ด้านล่างผมนี่คือคลองผดุง นะฮะ จะเป็นคลองที่ขุดขึ้นมา เป็นเขาเรียกว่าขนานอีกชั้นหนึ่งนะครับของ คลองที่เป็นคูเมืองเดิมสมัยตั้งกรุงรัตนโกสินทร์นะครับตั้งกรุงเทพนั่นแหละฮะ ตรงนี้ก็เป็นตลาดเทเวศน์นะฮะ บรรยากาศตอนเย็นๆครับหลังฝนตก นะฮะ ตรงนู้นเนี่ยก็เป็นอาคารเก่านะครับ ตรงไปก็ไปทางบางลำพู นี่เข้าไปตรงนี้ก็มีท่าเรือเทเวศน์นะครับ เห็นยอดโผล่ขึ้นมานู่นนะครับก็คือสะพานพระราม 8ครับ โผล่ขึ้นมาเป็นแหลมๆนะฮะ ก็เก็บบรรยากาศนะอันนี้ ขอบอกก่อนนะครับว่าก็ มี เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ หลายท่านนี่ก็ ฝากขอมาว่า อยากให้ถ่ายเมืองกรุงนะครับ มาหรือที่ไหนก็ได้เป็นย่าน เมืองใหญ่หรืออะไรเงี้ยครับมาให้ดูบ้างเพราะว่า บางทีเขาดูอย่างพวกรายการท่องเที่ยวเมืองไทยหรือว่า สารคดีหรือข่าวเนี่ยมันไม่ค่อยเห็น ภาพชีวิตของแต่ละย่านนะครับว่าเดี๋ยวนี้มันต่างออกไปหรือเหมือนยังไงนะครับ บางคนก็ไม่ได้กลับเมืองไทยมาเป็น20 กว่าปีก็มีนะครับ ตรงนี้น่าจะเป็นท่อประปานะครับท่อประปาใหญ่ นะครับแล้วก็ผมขึ้นมาบนสะพานนะครับ นี่ครับเป็นสะพานที่ขนาน ไปกับสะพานเทเวศน์นะครับถ้าในสมัยก่อนคงไม่มีสะพานนี้ นี่รถเมล์สาย32ผ่านไปครับ เข้าใจว่าสนามหลวงปทุมนะฮะ แต่เห็นเขาบอกจะมีการปฏิรูปรถเมล์นะฮะ อันนี้สาย30ผ่านมานะครับ ท่าน้ำนนท์ ไปพาต้าสายใต้ครับ เป็นช่วงเย็นๆนะครับทางด้านนู้นรถติดเลยเพราะว่า มีทั้งมหาลัยสวนดุสิตสวนสุนันทา เซนคาเบียวนะครับ สนามหลวงครับท่าพระจันทร์วัดโพ มาจากบางเขนครับ524อันนี้64ไปท่าน้ำนนท์ครับฝั่งโน้น นี่ครับ ด้านตรงที่เราเห็นตรงนี้เป็นถนนสามเสนนะครับ แล้วก็ด้านนี้เนี่ยจะไปท่ารถ53แล้วก็ถนนที่เลียบคลองผดุงนะครับ ชื่ออะไรแล้วเดี๋ยว จำไม่ได้ตรงเย็นตรงนี้เนี่ยตรงเหลืองๆเนี่ยนะฮะ ที่เป็นร้านเหลืองๆเนี่ยนี่เป็นร้านข้าวต้มอร่อยนะครับชื่อดัง มาแต่ไหนแต่ไรละ แล้วก็ฝั่งตรงข้ามกลางคืนจะมีหอยทอดขาย นะฮะ จริงเริ่มตั้งแต่เย็นแล้วมั้ง นี่ครับตรงหัวมุมตรงนั้นนะฮะ จะมีหอยทอดแล้วก็ ผัดไทยมันกุ้งมี สั่งได้หลากหลายครับหอยแครงทอดก็มีนะครับ ตรงนี้ไปท่ารถ53ครับ นี่ก็คลองผดุงสังเกตฝนจะตกปล่อยๆนะครับผมตากฝนอยู่ <laughs> ตรงหน้าธนาคาร ไทยพาณิชย์นะครับกลางคืนจะมี ข้าวมันไก่อาตือนะครับข้าวมันไก่อาตือ ต้องเข้าคิวก่อนนะไปถึงนี้ต้องหยิบบัตรคิวก่อนเขาเรียกคิวถึงจะมาสั่งนะครับ ส่วนถ้าตอนกลางวันเนี่ยฮะถ้าตรงไปตรงโน้นด้านนู้นหน่อย เลยไทยพาณิชย์ไปหน่อยจะมีซอยแล้วตรงแถวปากซอยใกล้ๆร้านแซ่บอีสานเนี่ยจะมีร้านบะหมี่ไม่มีชื่อนะครับตรงนั้นเนี่ยเป็นร้านที่ ใช้ได้เลยครับบะหมี่กวางตุ้งแท้ แล้วตรงตลาดเทเวศเนี่ยนะครับตรงแถวนี้เข้าไปก็จะมีร้านอาหารเยอะนะครับ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อมีร้านอาหารตามสั่งนะ ไม่รู้จะมีใครสนใจไหมครับ ก็รีวิว เวลาถ่ายก็คงไม่ต้องโชว์หน้าโชว์ตานะครับ เพราะว่าอย่าเสียเวลากับหน้าตาผู้คนเลยนะ เพราะเดี๋ยวนี้พิธีกรเยอะครับนุ่นสีส้มๆในรถ23ครับ อันนี้พระราม6เทเวศ110นะครับเขาจะเลี้ยวซ้ายเข้าไปรู้สึกท่าเขาจะอยู่เลยตรงนี้ไปหน่อยนึง นี่ฮะ เลยสาย53ไปครับ ลงบันไดครับ ก็ Channel feelthai นะครับนะฮะถ้า ช่วยฝากกดไลค์คอมเมนต์แล้วก็แชร์ชวนเพื่อนๆมาติดตามหน่อยครับผมต้องการหน้าม้าอย่างยิ่ง นะฮะ ตอนนี้ไฟเขียวยังข้ามได้
แต่ก็ไม่รู้ว่าเขาจะเป็นไง
ทางนู้นวัดนรนาถสุนทริการามนะครับถ้าเข้าไปก็เป็นท่าเรือเทเวศน์นะฮะ เดี๋ยวนี้มีร้านต้นหอมผักชีครับ เป็นร้านกาแฟชิคๆหน่อยนะฮะมาเปิดใหม่ แล้วตรงนี้เป็นร้านข้าวต้มที่บอกไว้นะฮะ ก็เก็บบรรยากาศมาครับตรงนี้ก็จะเป็นแยกเทเวศน์ นะฮะ ฝนกำลังปล่อยๆนะครับ ตกเย็นตรงนี้เนี่ยจะมีพวกร้าน เมี่ยงปลานะครับเมี่ยงปลาปลาทับทิมปลานิลนะครับอาหารอีสานมั่งอะไรอะไรอร่อยนะครับมีหลายร้านนะเลือกทานได้ แล้วพบกันใหม่ครับกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับเก็บเรื่องราวการเดินทางมาฝากกันครับผม วันนี้อยู่ที่กรุงเทพครับแล้วก็แยกเทเวศน์ช่วงนี้จะ เซอร์เวย์เป็นจุดๆครับผม สวัสดีครับ